สวัสดี FC วันนี้ก็จะพา FC นะครับมาดูเจ้า อินเวอร์เตอร์นะ ตัวนี้เป็นรุ่นไฟ 20 เป็นรุ่นไฟ 12 โวลต์นะครับ ออก 220 นะครับ ก็ลูกค้าเอามาซ่อมนะครับ ก็มีซีระเบิด 1 ลูกนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนนะครับ รุ่นนี้เป็นยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ อ่านไม่ออกนะครับ เป็น 3000 VZ VA นะครับ 12 โวลต์นะครับ นะ ตอนนี้รุ่นใหญ่มากเลยนะครับนะ ที่ทำมาเป็นรุ่นใหญ่มากนะครับ ก็ ทำการเปลี่ยน C เข้าไป C ตำแหน่งนี้นะ ตำแหน่งทางเข้านะ ตำแหน่งทางเข้าเสียหนึ่งลูก เสียหนึ่งลูกนะครับ MOSFET ก็ปกตินะครับ ไปเข้าตัวนี้ก็ทำการ test มาแล้วนะครับนะ test มาแล้ว แล้วก็ทำการ on เครื่องให้ดูนะครับ ก็หลอดไฟนะครับ ก็เป็นหลอดไฟตู้เย็นนะครับนะ220นะครับ เป็นหลอดไฟตู้เย็นประมาณ 3 วัตต์หรือ 1 วัตต์เอามาลองดูเพราะว่า supply จ่ายไม่ถึงนะครับ ก็เลยเอา หลอดไฟตู้เย็นมาใส่นะครับ ตัวนี้เป็นไม่ใช่ คงไม่ใช่ sine wave นะครับ ตัวนี้ เป็นสัญญาณปกตินะครับ ตัวนี้ใหญ่มากเลยนะครับนี่นะ ก็มี capacitor นะครับ C ไฟ 300 นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นพวก ไฟต่ำนะครับ ไฟเลี้ยง บอร์ดหน้านะครับ ตัวหน้าเห็นไหม MOSFET ขาเข้าปกตินะครับ ฝาออกก็ปกตินะครับ ก็ จะมา test ให้ FC ได้ดูนะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้นะ นี้เป็นรุ่นใหญ่มากเลยนะครับ เราทำการ ทดสอบดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ หน้าปัดมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ หน้าปัดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟออกนะครับ สวิตช์ปิดเปิดนะครับนี่นะ สวิตช์ปิดเปิด ก็ทำการเปลี่ยนซีเข้าไปแล้วนะครับนะซีระเบิดนะครับ นะไม่ซีระเบิดนะครับ มันแค่ระเบิดทางเข้านะครับ ถ้าระเบิดทางออกก็จะมีโอกาส ซ่อมยากนะครับ ถ้า ทางออก มีการระเบิดมาซีเล็กๆพวกนี้นี่ มีการระเบิด ไฟเกินมานี่ก็ IC พวกนี้เสียไปด้วยนะครับ เวลาเช็ค ถ้าเป็นพวก C ตำแหน่ง regulate ต่ำๆนะครับ ที่มันช็อตอยู่ ที่มันระเบิดอยู่นะครับ IC 494 นะครับ หรือว่า 7500 พังไปด้วยนะครับ ถ้าพวก C ชุดไฟต่ำระเบิดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทำการ on เครื่องให้ดูนะครับนะ ก็เราก็ไม่ได้พูดเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวลอง test ให้ดูนะครับ 3 2 1ไปนะครับ สังเกตหลอดไฟรูนะครับนะเอา on เครื่องเลย นะครับ สักครู่นะครับ ใส่ไฟเข้าไปแล้วนะครับ